สวัสดีเพื่อนๆในช่อง YouTube รองเท้าฟุตบอลกันเองทุกๆคนนะครับ แล้วก็สวัสดีเพื่อนๆที่กำลังติดตามรับชมอยู่ใน Facebook Fanpage รองเท้าฟุตบอลกันเองทั้งสองแฟนเพจด้วยนะครับ วันนี้ ได้นำเจ้าตัวรองเท้าคู่พิเศษของคีเลียน เอ็มบัปเป้เอามารีวิวในการสวมใส่ให้กับเพื่อนๆ แฟนคีเลียน เอ็มบัปเป้ได้ชมกันนะครับก่อนหน้านี้ผมได้รีวิวเจ้าตัวรองเท้าคู่นี้คู่พิเศษของคีเลียน เอ็มบัปเป้นะครับรีวิวตัว upper ให้เห็นกันแบบชัดๆ ทุกมุมทุกจุดทุก ทุกอย่างของเจ้าตัวรองเท้าคู่นี้ให้เห็นกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับใครที่อยากจะดูรีวิวตัว upper แบบเต็มๆนะครับสามารถเข้าไปดูได้ที่ YouTube รองเท้าฟุตบอลกันเองนะครับเดี๋ยวท้ายคลิปผมทิ้งลิงก์ในการ ทิ้งลิงก์รีวิวตัว upper ไว้ให้ท้ายคลิปนะครับหรือว่าจะกดเข้าไปดูบริเวณมุมจอขวาด้านบนก็ได้ด้วยเช่นกันนะครับแต่ตอนนี้เรามาดูรีวิวเจ้าตัวรองเท้าในการสวมใส่ กันก่อนก็แล้วกันนะครับ แต่ก่อนอื่นก่อนที่จะใส่ให้ดูนะครับก็ขอฝากเพื่อนๆที่เข้ามารับชมในช่อง YouTube ตอนนี้นะครับ ฝากกด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยก็แล้วกันนะครับจะได้ไม่พลาดข่าวสารในการรีวิวรองเท้ากันไปอีกยาวๆนานๆนะครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่เข้ามากด ถูกใจกดติดตามแล้วกระผมก็ขอกราบขอบพระคุณมาด้วย มาณโอกาสนี้เป็นอย่างสูงด้วยเช่นกันนะครับอ่ะ คราวนี้เรามาใส่ให้ดูกันเลยก็แล้วกันนะครับสำหรับเจ้าตัวรองเท้าของ เอ็มบัปเป้นะครับก็ขอเรียกสั้นๆก็แล้วกันนะขอเรียกว่าเอ็มบัปเป้ก็แล้วกันจะให้บอกว่า คีเลียนเอ็มบัปเป้ก็ดูดูจะ เต็มยศเกินไปนะครับก็ขอเรียก สั้นๆก็แล้วกันขอเรียกเอ็มบัปเป้ก็แล้วกันนะครับก็ เป็นรองเท้าคู่พิเศษนะครับอย่างที่เคยอย่างที่รีวิวในตัว upper ไปนะครับ อีกอย่างหนึ่งรองเท้ารุ่นนี้ผมเองก็รีวิว การสวมใส่มา หลายสีนะครับไม่ว่าจะเป็นตัว Superfly หรือว่าจะเป็นตัว Vapor เองนะครับก็รีวิวสวมใส่มาค่อนข้างที่จะหลายคู่แล้วเหมือนกันนะครับก่อนหน้านี้นะครับ มาถึงตัวนี้ก็จะมาใส่ให้ดูเช่นเดิมนะครับ ตัวนี้ไซส์ที่ผมนำมาสวมใส่นะครับเป็นเบอร์สี่สิบเอ็ดนะครับ เป็นไซส์ที่ผมสวมใส่อยู่ปกติอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวผมอ่านไซส์ให้ดูก็แล้วกันนะครับ ยู เอส แปด ยู เค เจ็ด อี ยู อาร์ สี่สิบเอ็ด แล้วก็ ซี เอ็น สองหกศูนย์ นะครับ ก็เป็นไซส์เบอร์ สี่สิบเอ็ด ที่ผมสวมใส่ในทุกๆครั้งนั่นเองนะครับ อ่ะ ก็ใส่เลยก็แล้วกันนะครับ สำหรับเจ้าตัวรองเท้าคู่นี้เป็นรองเท้าที่มีเชือก เราก็ขยับเชือกออกก่อนนะครับ เพื่อจะได้สวมใส่ได้ง่ายๆนะครับ อ่ะ ขยับเชือกออก เยอะเท่าไหร่ได้ยิ่งดีนะครับ จะได้ใส่ได้ง่ายๆ อ่า นี่นะครับ เมื่อขยับเสร็จแล้วเราก็ กลางๆมันออกนิดนึงนะครับ กลางๆมันออกนิดนึงนะครับ แล้วก็บริเวณ บริเวณ อ่า ผม ผม ผมบอกเทคนิคในการใส่รองเท้าหุ้มข้ออีกนิดนึงก็แล้วกันนะครับ การใส่คือมือข้างหนึ่งจับบริเวณโซ่รองเท้า อีกข้างหนึ่งจับบริเวณ ในส่วนที่เป็น ด้านหน้าเท้าที่เป็นตรงลิ้นรองเท้าตรงนี้นะครับ แล้วก็ ใส่เข้าไป แบบนี้ นะครับ ใส่เข้าไปแบบนี้แล้วก็ดัน ลงไป เมื่อถึงในระดับหนึ่ง เมื่อถึงในระดับหนึ่งก็เอามือวาง แล้วก็สอด นี่ นะครับ แค่นี้ง่ายๆนะครับ ไม่มีอะไรยากเลยนะครับ บางคนอาจจะใส่ยากนะครับ เท่าที่ผมเคยใส่รองเท้า Superfly ของตัว Nike มานะครับ ก็หลายปีเหมือนกันที่เคยสวมใส่มา สำหรับผมแล้วตัวที่ใส่ยากที่สุดนะ น่าจะเป็น Superfly สี่ แล้วก็ Superfly หก นะครับ น่าจะเป็นรุ่นนั้น Superfly ห้า ก็ใส่ยากเหมือนกัน แต่ Superfly ห้า จะใส่ยากครั้งแรกนะครับ อันนี้คือพูดให้ฟังเฉยๆนะ อ่า แต่ตัวนี้ใส่ใส่ แล้วตั้งแต่ Superfly เจ็ด แปด เก้า การสวมใส่ใส่ง่ายขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยนะครับ ตัวนี้ก็เช่นกัน ตัวนี้เป็นตัวนี้เป็น Superfly เก้า ใช่ไหม ก็ใส่ไม่ยากอะไรนะครับ จับแล้วก็เอามือ มาสอดไว้บริเวณด้านส้นเท้าแบบนี้ แล้วก็ดันเข้าไปนะครับ อ่า นี่เรียบร้อย นะครับ หลังจากนั้นก็มาดึงเชือกรองเท้า ให้เข้าที่นะครับ เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ผูกเชือกรองเท้าตามแต่สะดวกเลยนะครับ เมื่อผูกเสร็จแล้วเชือกรองเท้าก็จะเหลือประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นี่ เชือกรองเท้าเหลือประมาณนี้นะครับ นี่ อีกข้างหนึ่งก็เช่นเดียวกันนะครับ ก็ ขยับจัดแจงเชือกรองเท้าก่อนนะครับ เสร็จแล้วเชือกรองเท้าก็ที่เหลือก็จะ ประมาณนี้อีกข้างหนึ่งนะครับนี่ อันนี้คือความยาวของเชือกรองเท้านะครับ ความรู้สึกตอนนี้ ความรู้สึกตอนนี้คือ ด้านในที่เป็นเทคโนโลยี Air Zoom นะครับ มีความนุ่มเหมือนเดิมนะครับ เหมือนกับตัว Superfly เก้า ก่อนหน้านี้ที่เคยรีวิว แล้วก็รวมไปถึงตัว Vapor สิบห้า ก่อนหน้านี้ที่เคยรีวิวนะครับ ก็ในตัว Upper ที่เป็นเทคโนโลยี Air Zoom นะครับ มีความนุ่มอยู่เหมือนเดิมนะครับ ในความรู้สึกของตัว Upper ส่วนที่เป็น อ่า Vapor Persist Plus ก็ยังคงแนบชิดกับเท้าดีเหมือนเดิมนะครับ ดีเหมือนเดิม ด้านหน้าเท้าใส่แล้วไม่รู้สึกรัดเท้านะครับ ไม่รู้สึกรัดเท้าในที่นี้คือถ้าเราใส่ตรงตรงไซส์นะครับ ไม่ใช่ว่าพี่ครับไหนพี่บอกว่ามันไม่รัดเท้าแต่ทำไมผมใส่แล้วผมรู้สึกว่าบีบจังเลย ถ้าเราสมมุติว่าถ้าผมใส่เบอร์ สี่สิบเอ็ด แต่ผมไปสั่งเบอร์ สี่สิบ มาใส่อย่างเงี้ย มันย่อมจะบีบอยู่แล้วนะครับ มันย่อมจะบีบอยู่แล้ว แต่อันนี้คือไซส์ที่เราใส่คือไซส์ตรงตรงไซส์นะครับ จะมีความรู้สึกว่ามันพอดีกับเท้านะครับ ด้านหน้าเท้าจะรู้สึกพอดีเป๊ะเลยนะครับ บริเวณข้างเท้าด้านใน ข้างเท้าด้านนอกก็รู้สึกโอบกระชับตัวรองเท้า ตัวเท้าได้ดีนะครับ ด้านหลังเท้า บริเวณส่วนที่เป็นเชือกรองเท้าในส่วนนี้ก็รู้สึกว่าโอบกระชับเท้าได้ดีนะครับ ไม่รู้สึกอึดอัด ไม่รู้สึกเจ็บนะครับ ปลายรองเท้าจะเหลือประมาณปลาย จะเหลือช่องว่างอยู่บริเวณปลายเท้าอยู่นิดเดียวประมาณปลายนิ้วก้อยนะครับ ประมาณปลายนิ้วก้อยแค่นั้นเองนะครับ ถือว่ารองเท้า Superfly เก้า แล้วก็ตัว Vapor สิบห้า ทำออกมาได้ค่อนข้างที่จะไซส์ตรงนะครับ คือปลายเท้าจะไม่ค่อยเหลือเยอะเหมือนกับตัว Superfly เจ็ด Superfly แปด หรือว่าตัว Vapor สิบสาม หรือว่า Vapor สิบสี่ นะครับ จากที่เคยสวมใส่มานะ ตัวนี้ค่อนข้างที่จะไซส์ตรงมากๆนะครับ แต่ถ้าใครบอกว่าใส่แล้วผมไม่ชอบแบบฟิตๆเกินไปก็แนะนำถ้าถ้าไม่กลัวหลวมนะครับ ก็เพิ่มไซส์ไปอีกหนึ่งไซส์ก็ได้นะครับ แต่ก็บางคนนะ บางคนอาจจะมีความชอบแบบนั้นนะครับ แต่ถ้าโดยส่วนตัวของผมแล้วผมชอบแบบตรงตรงไซส์ดีกว่านะครับ อ่า อันนี้คือด้าน ด้านด้านตัวรองเท้านะครับ ในส่วนที่หุ้มข้อนะครับ ก็จะอยู่บริเวณข้อตรงนี้นะครับ ข้อเท้าด้านในก็อยู่หุ้มตาตุ่มนะครับ หุ้มตาตุ่มตรงนี้เลยนะครับ นี่ ปลาย ถ้าสังเกตดูตรงตรงหุ้มข้อมันจะมีของรองเท้า Superfly เก้า นะครับ มันจะมีลายเส้นของตัวรองเท้าคู่นี้นะครับ ซึ่งเจ้าตัวปลายปลายลายเส้นตรงนี้มันจะอยู่ตรงกึ่งกลางกับตาตุ่มพอดีเป๊ะเลย นี่เห็นไหม กลางตาตุ่มมันจะชี้ปลายปลายตรงนี้มันจะชี้อยู่บนกึ่งกลางตาตุ่มเป๊ะเลยนะครับ นี่ ข้างเท้าด้านในนะอ่า ส่วนข้างเท้าด้านนอกนะครับ ข้างเท้าด้านนอกตาตุ่มจะอยู่ประมาณนี้จะอยู่ตรงนี้นะครับตาตุ่มจะอยู่ตรงนี้แต่ปลายเส้นจะอยู่บนเหนือตาตุ่มมานิดนึงนะครับนั่นหมายความว่ามันหุ้มตาตุ่มบริเวณข้างเท้าด้านนอกทั้งหมดเลยนะครับ อ่าส่วนบริเวณด้านส้นเท้าก็โอบกระชับเท้าดีนะครับ อ่าเดี๋ยวผมดีดให้ดู นี่แผ่นมันมีแผ่นกันกระแทกอยู่ด้านในนะครับ ก็ใส่แล้วรู้สึกว่าพอดีเท้าเป๊ะเลยนะครับ บริเวณรัดข้อเดี๋ยวผมดีดให้ดูนี่เห็นไหมนี่ ไม่มีหลวมนะครับไม่มีช่องโหว่ไม่มีช่องแบบ เหมือนกับ รัดข้อมันไม่รัดข้อจริงๆแต่ถ้าเราใส่ตรงไซส์มันจะรัดข้อพอดีเลยนะครับ ในทุกๆส่วนของของข้อเท้าเราเลยนะครับอ่ะอันนี้ก็เป็นลักษณะของตัว รองเท้าที่ใส่แล้วรู้สึกว่า พอดีเท้าไม่บีบเท้าใส่แล้วมันพอดีเท้าไม่อึดอัดเท้าเท่าไหร่ นะครับแต่ก็มีอึดอัดในบางส่วนนะครับแต่ แต่ถ้าถามความรู้สึกของผมผมว่ามันพอดีเท้าเป๊ะเลยนะครับพอดีเท้าเป๊ะเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวผมยืนให้ดู อันนี้คือบริเวณด้านหน้าเท้านะครับด้านหน้าเท้า ข้างเท้าด้าน ในนะครับนี่ ลายเส้นแบบนี้เลยบริเวณด้านหน้าเท้านะครับ ข้างเท้าด้านในบริเวณหุ้มข้อนะครับนี่ นะครับ อ่า ข้างเท้าด้านนอกนะครับนี่ด้านหน้าเท้าลายเส้นต่างๆบริเวณหุ้มข้อ ข้างเท้าด้านนอกนะครับนี่ อีกข้างหนึ่ง ข้างเท้าด้านนอกนะครับด้านหน้าเท้าลายเส้นต่างๆนะครับบริเวณหุ้มข้อก็รัดข้อได้ดีนะครับนี่ บริเวณส้นรองเท้านะครับนี่สวยมากๆลวดลายต่างๆนะครับ ชุดพื้นนะครับปุ่ม Three Star นะครับนี่ชุดพื้นสีสัน สวยมากๆบอกได้เลยว่าสวยจริงๆนะครับ เป็นรองเท้า คอลเลกชันของ เอ็มบัปเป้ที่ ผมพูดได้เลยว่าเป็นอีกหนึ่งรองเท้าที่สีสวยมากๆนะครับสำหรับเจ้าตัวรองเท้าคู่นี้ อ่า อันนี้ก็ ตอนนี้ยืนอยู่นะครับในความรู้สึกคือ ในตัว upper จะมีความนุ่มมากๆนะครับด้วยเทคโนโลยี Air Zoom นะครับ คือเทคโนโลยี Air Zoom มันจะช่วยให้การกระโดด มันจะช่วย support ในการกระโดด ทำให้มีความรู้สึกว่าด้านในตัวรองเท้ามันมีความนุ่ม เพิ่มมากขึ้นนะครับ มันคอยรับแรงกระแทกจากการกระโดดจากการวิ่ง ได้มากเลยจริงๆ เจ้าตัวเทคโนโลยี Air Zoom นะครับอ่ะอันนี้ก็เอามารีวิวสวมใส่เจ้าตัวรองเท้าคู่พิเศษของคิเลียน เอ็มบัปเป้ให้ดูเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ใครที่สนใจสามารถสั่งซื้อได้ที่ Facebook Fanpage รองเท้าฟุตบอลกันเองนะครับ มีอยู่สองแฟนเพจนะครับ เข้ามาสอบถามได้ทั้งสองแฟนเพจเลยนะครับ มีไซส์ สามสิบแปด ถึง สี่สิบห้า นะครับ สามสิบแปด ถึง สี่สิบห้า สินค้าที่นำมารีวิวตอนนี้ขอย้ำขอบอกก่อนเลยว่าไม่ใช่ของแท้นะครับอ่ะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนกันแล้วกันนะครับ รีวิวมาค่อนข้างที่จะยาวเลย เดี๋ยวมีรองเท้าคู่ไหนเอามารีวิวให้ชมกันอีกยังไง แล้วก็ขอฝากติดตามช่อง YouTube รองเท้าฟุตบอลกันเองด้วยกันแล้วกันนะครับ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe ด้วยกันแล้วกันนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนกันแล้วกัน เจอกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ สวยจริงๆนะเนี่ย เหมาะเหมาะ